เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เกินแน่พี่สองหมื่น
หายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเฮียสู้นะเนี่ย โอ้โหโอ้โห
โอ้ย โอ้ยตรงนี้พี่
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภออะไรนะฮะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเหรอ
ใช่ครับ
อำเภอเมืองมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็เพิ่งเจอเหมือนกัน
เออนี่มากับพี่จุจุจุออนทัวร์
ครับ สวัสดีครับผม
ช่องจุจุออนทัวร์กับเฮียอ้วน
อ่าสวัสดีครับ
เฮียอ้วนร้านไฟไหม้
อ่าเยอะไฟ
อันนี้คนคนจำได้เยอะกว่า
<laughs> จำได้เยอะกว่า
อ่าอยู่ที่รามสองอ้าวแล้วก็พี่วัดครับ
ครับ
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 นี่เพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วัดด้วย
เพื่อน
อ๋อ
เหมือนกัน
ใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วัดครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เพื่อนใหม่แล้วก็พี่วัดเนี่ยต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยพี่วัดเขาทำบ่อตกกุ้ง
ใช่ครับ
แล้วเป็นไง
ก็ดีแรกๆครับสี่เดือน
แล้วหลังจากนั้น
เจ๊งครับ เจ๊งครับ
โอ้โห
ไม่ให้หยุดพัก
หยุดพัก หยุดพัก
เออหยุดพักหยุดพักหยุดพักกิจการ
หยุดพัก
กุ้ง
กิจการ
แม่
กุ้งโตไม่ทัน
เออ
กุ้งโตไม่ทัน
หยุดพัก หยุดพัก
แล้วตอนนี้มาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
หยุดหยุดพักหยุดพัก
ใช่ครับก็
ชื่อร้านอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตครับ
ก็อยู่แถวตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ตำบลอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า อยู่ตรงนี้ตรงตำบลบ้านยางครับ
บ้านยาง
อำเภอเมืองครับ
เออแล้วมีบ่อบ่อปลา เห็นมีเนี่ยมีอยู่สองบ่อเนี่ยเนี่ยภาพมุมสูงเราเห็นแล้วนะฮะมีอยู่สองบ่อ
ครับ ครับ ครับ
ข้างหลังเนี่ยถามว่าถ้าเป็นบ่อธรรมดาพวกเราจะมากันไหมฮะ
ใช่ครับ
เราจะมากันไหมครับ
อยู่แถวบ้านสิ
เออ
ร้านผมก็มีบ่อ
เออแต่ที่นี่ไม่ธรรมดาพี่วัด
ครับ
หลังจากเลี้ยงกุ้งแล้วไปไม่รอด
ก็ ใช่ครับ
ตอนนี้มาเลี้ยงปลา
ใช่ครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาช่อนอเมซอนครับหลักๆ
ปลา ช่อนอเมซอน
ครับ
หลายคนคงไม่รู้แต่ว่าคนทั่วไปคงจะรู้ไอ้ตัวใหญ่ๆนะ
ว้าว
ครับ
ใหญ่ๆยาวๆแทงลึกรัวยิบนี่แหละคือใครยังไม่เคยดูนี่ผมเคยแดกมาแล้วครั้งหนึ่งแต่วันนั้นเนี่ยเป็นการแดกปลาที่ตายไปแล้วคือมันตายไปแล้วเราก็เอามาทำเกณฑ์อ่านอกจากปลาช่อนอเมซอนแล้วมีปลาอะไรครับ
มีปลากะโห้ครับ ยี่สกไทย
โอ้ยกะโห้นี่เป็นไงพี่จุ
อ่า
ทรงเหมือนเหมือนตะเพียนแต่ตัวใหญ่แล้วเกล็ดดำ
แต่คือเราก็
คนตกปลาเรียกล็อกถัง
ใช่ครับ
ทำไมเรียกรถถัง
เพราะว่ามัน
ยี่สกไทยกับ
ทรงมันกลมๆป้อมๆใหญ่ๆมา
อ่า ครับ
อืม
เหมือนโหเรียกว่า
พวก
เวลามันกินเบ็ดดีอ่ะมันเหมือนเนี่ยโหมัน
แล้วกินเบ็ดเทียมพุ่งไม่คิดชีวิตเลย
ใช
ไป
เหรอ่
ครับ
อ่าปี๊ด
เรียกว่าถังเลย
ใช่
โอ้แล้วแล้วเมื่อกี้ยี่สุกเทศผมตกขึ้นมาได้ด้วย
รถถัง อ่า
ครับ
อันนั้นมันก็เป็นไง
ไซส์เล็กๆนี่
คือพวกนั้นจะเป็นปลาที่ตกแต่งบ่อ และก็เป็นปลาที่กินเหยื่อเร็ว
อ๋อ บ่อนี้กี่ไร่
อ่า บ่อนี้ประมาณ สิบสอง ไร่ครับ
แล้วบ่อหลังอ่ะ
อ่า ยี่สิบสี่ ไร่ครับ
โอ้โหปลาบึกอยู่บ่อนี้
ใช่ครับ
ช่อนอเมซอนอยู่บ่อนี้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็โห่
อยู่บ่อนี้ครับ
อยู่บ่อนี้
โอ้โหอยู่บ่อใหญ่กว่าอีก
ครับ ใหญ่เท่านั้น
แล้วพี่พี่วัดเลี้ยงเลี้ยงมาเนี่ยเลี้ยงให้ตกเปิดให้ตกหรือว่าไง
ตอนนี้คือเลี้ยงเพื่อ เอ่อ เชิงพาณิชย์ครับ คือไม่ได้เปิดให้ตก แต่คือเลี้ยงแล้วก็เพื่อทำส่งเข้าบ่อใหญ่
จำหน่าย
โอ้ไปส่งแล้วแล้วเคยแดกไหมเคยแดกไหมเคยตกแดกไหม
ก็ ยังครับยังครับ ยังครับ ที่นี่ใช่ครับ
ยังเหรอ
ยังครับ ก็ครั้งที่แล้วก็ส่ง
วันนี้เรามาแดกกันดีกว่า
ไม่ชวนชวนมาใหม่วะ
น่าสนใจนี่น่าสนใจน่าสนใจ
ชวนชวนมาใหม่เนี่ย
นะน่าสนใจ
เขาไม่ให้กินน่ะ
พี่เราเรา
เขาเขาไม่ให้แดกอ่ะ
กินครับ ถ้าสำหรับหม่อมต้อง
เดี๋ยวเราพอเราตกได้
ฮะ
ต้องได้ครับ ต้องได้ครับ
ต้องได้อะไรครับ
ใช่ ต้องได้ ต้องได้ ต้องได้แดกครับ
พี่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 ถามว่าราคาราคามันขายยังไงราคา
เฮ้ย เออเออราคาขายไง
อ่า
ราคามันขายไงต่อตัว
ก็ ถ้าเป็นกะโห้ส่งเป็นเป็นกิโลละห้าร้อยครับ
เฮ้ยกิโลห้าร้อยไม่กี่ตังค์ปลาตัวโลกว่ามั้ง
อืมไม่ไม่ครับสามสิบถึงสี่สิบครับ
ฮะ
<laughs>
ตวงตกสองหมื่นนี่
เดี๋ยว เท่าไหร่วะ
ตวงตกหมื่นฝ่าสองหมื่น
ตัวนึงนะ
ครับก็ครั้งที่แล้วส่งไปที่บึงใหญ่ก็สี่สิบตัวก็เฉียดล้านนะครับ
โอ้โห ชวน
สบาย
สบายหม่อมแค่นี้
สบายพี่สบาย
ชวนมาไหมชวนมา
ชวนมาโอ้สบายพี่สบายตัวใครตัวมันนะพี่
ชวนมาทำไม เดี๋ยว กะโห้เนี่ยโลละห้าร้อย
ครับ
แล้วอเมซอนอ่ะ
อเมซอนน่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณหมื่นสี่พันบาทครับ
โอ้โห
หมื่นสี่พี่
ตัวกิโลกิโลเนี่ย
หมื่นสี่
ตัวหนึ่งมันมีไล่รุ่นตั้งแต่เมตรยี่ถึงเมตรแปดครับ
โอ้อันนี้วัดตามยาว
ตัวตามยาว
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้วัดตามน้ำหนักแต่กะโห้วัดตามน้ำหนัก
ไม่ไม่ได้วัด
อ่าฮะถึงบอก
ใช่ครับ
โอ้โห
อ่า
อ่า
ปลานิลไหมปลานิล
นี่ครับนี่ครับรุ่นนี้ครับ
วันนี้
เออเท่าไหร่ปลานิลปลานิลนะ
ทำเนี่ย
อ่ายี่สิบบาทครับเอาแค่นั้น <laughs>
ยี่สิบบาทเอาปลานิลนะ
ฮะ
เอาปลานิลได้ไหมเดี๋ยวพี่วัดเนี่ยไม่เคยให้ใครมาตก
ไม่เคยครับ
ใช่
แล้วไม่เคยเอามากินด้วย
ครับ
ใช่
โอ้โหแล้ววันนี้
ก็ต้องยอมครับ
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ลดหน่อยดิลดหน่อยลดหน่อย
อ่านิดนิดหนึ่ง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 อ่าสองหมื่นพอ
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
สองหมื่นโอ้โห
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่เราอ่ะ
มีอะไรผมผมมีอยู่ห้าสิบเองติดมาห้าสิบเอง
มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมว่าไม่มีเลย กูไม่ตกแล้วกูแดกได้ไหม
ไปไปไปก่อนนะพี่ไปไปไปก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มีอะไรมีอะไร
ตัวสองหมื่น
สองหมื่นพอ
เดี๋ยวทำเมียก่อน
โอ้โหแต่ละคนเอาเป็นว่าวันนี้พี่วัดบอกว่า
ครับ
พี่วัดผมขอแล้วกัน
ครับไม่อะไรครับ
ตกอะไรได้ตัวแรก
เอาไปเลยครับ
อุ้ยอุ้ย
ฟรีไหมฟรีไหม
เอาไปเลยครับให้
ไม่
แววว่า
ให้เหรอ
ให้เลยครับ
ทำทำแดกด้วยดิ
ก็ได้ครับ
ได้ด้วย
ได้ครับได้เลย
เดี๋ยวนี่คนนี้คนทำ
ได้เลยครับแจ๋วเลย
ได้เลย
คนคนนี้คนตก
คนนี้คนทำ โอ้โห
อ่า
อันนี้คนแดก
ลง ลงล็อกพอดีเลยพี่
ผมก็ต้องผมก็ต้องด้วยครับ
พี่ต้องต้องอะไร
ต้องแดกด้วยครับ
เอาที่เอาที่เอาอย่างนี้ฟรีสบายเลย
อย่างนี้
ลงตัว
เจ้าของแดกด้วย
เยี่ยมเลย
โอ้ยเอาลุยเลย
ลงตัวเอ้าลุย
โอ้ย
ไปไปไป
พี่วัดครับ
ครับผม
ไหนๆก็ให้ฟรีแล้ว
ครับ
ทีมงานมากันพึบเลยครับพี่ เต็ม ดู ดูพอให้ฟรีปุ๊บมากันเต็มเลยเมื่อกี้พอเสียตังค์อยู่กับกูไม่กี่คนเองดูดิ
ตอนนี้ ตอนนี้เหงื่อมาแล้วครับ
เออ
เหงื่อมาแล้วเหงื่อมาแล้วครับ
โอ้โห เหงื่อตกแล้วนะ
เหงื่อมาแล้วครับ
นี่ได้ใหญ่สุดเนี่ยของพี่วัดเนี่ยกะโห้เนี่ยที่มีอยู่ในบ่อเนี่ยกี่โล
ตอนนี้นะครับที่มีอยู่น่าจะประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบโล
ห้าสิบโลหกสิบโลเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
หูเลี้ยงกี่ปีอะกะโห้
ก็สิบห้าปีมาแล้วครับ
สิบห้าปี
ใช่ครับ
แล้วไอช่อนอเมซอนน่ะ
สามปีนี้ครับ
สามปี
ใช่ครับ
ยาวสุดกี่เมตร
ได้เมตรแปดสิบครับ
โอ้โห
ได้เมตรแปดสิบ
เกือบสองเมตรอะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ละตกอะไรขึ้นมาได้ผมแดกหมดอะ
เอาลองดูเนี่ยตกได้แล้วอ่ะลองดูอ่ะอ่ะ
เอาไหนไหนไหนมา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 เลย
อ่ะลองดูลองดู
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ดู
ลองดูลองดูลองดูลองสับดูนะครับ
ลองดูครับนี่นี่เจ้าของบ่อมาอุ้ยอุ้ย กูก็ไม่ค่อยเป็นนะเขาหรอกแต่ว่าทำท่าไว้ก่อน นี่บอกเขาโห่นะ
ใช่พี่
เฮ้ยแล้วพี่วัดเขาบอกว่าห้าสิบโลอ่ะ
พี่
อืม
แดกเลยพี่
ไม่แดกอยู่แล้วได้หรือเปล่าเหอะเฮ้ยเข้าฝั่งแล้วเฮ้ยปลาอะไรฮะ
แดกเลย โอ้ยฮิต
นี่ก็ยี่สกเทศครับ
อ๋อนี่ยี่สุกเทศเหรอฮะ
สุกเทศ
ใช่ครับยี่สกไทยจะลายข้างๆครับจะออกลาย
นี่พี่โอ้โหตัวนี้ใหญ่
โอ้
อ
กว่า
โห
ืม
ตัวนี้สามอัพ
เฮ้ยนี่ใหญ่นะใหญ่กว่าเมื่อกี้คุยถอกเกือบหล่นละ
ใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกพี่
อย่างนี้ปล่อยกี่ปีแล้วพี่
จะไซส์นี้จะอยู่ประมาณสามปีครับ
สามปีเหรอ
สามปีใช่ครับ
เฮ้ยอ้วนทำอะไรเนี่ย เร็วๆสิเขาให้ฟรีแล้วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ
เอาครีมมาก่อน
ช้าอะไรวะเนี่ย
อ่านี่
อย่างนี้โลเท่าไหร่ฮะ
ครับเพราะผสมเอ่อตอนนี้กิโลละสามสิบถึงสามสิบห้าบาทครับถ้าไซส์นี้
ไม่ค่อยแพงพี่
ครับครับ
ถามหน่อยอย่างกะโห้ทำไมราคามันถึงแพงจังไอ้นี่มันสี่สิบห้าสิบกะโห้ห้าร้อยเพราะอะไร
หนึ่งเลยคือมันเลี้ยงยากมันโตช้าครับ
เหรอ กะโห้เนี่ยเหรอ
ใช่ครับไอ้นี่สามปีก็สามสี่โลแต่ถ้าเป็นกะโห้เนี่ยไซส์สามถึงห้าเนี่ยสองปีกว่า
ใช่
เหรอ
กว่าจะได้สี่ห้าสิบสี่ห้าสิบกิโลเนี่ยมัน
เป็นสิบปี
เป็นสิบปี
เป็นสิบปีครับ
แล้วเนื้อมันอะเนื้อเป็นไงกะโห้
เนื้อมันขาวทุกเลยพี่ผม
ผมไม่เคยกินนะกะโห้
ผมก็ยังไม่เคยกินแต่ว่าที่ผมเห็นเห็นเห็นเวลาเขาทำแล้วอ่ะเนื้อมันจะขาว
งั้นเดี๋ยววันนี้เราตามล่ากะโห้กับช่อนอเมซอน
ครับ
สองอย่างนี้เท่านั้นที่เราจะแดกมันถ้าอย่างอื่นไม่แดก
ได้
เอาลุยเลย นี่ดูดินี่นี่นี่ลอกยังดึงอย่างนี้อยู่นะนี่ไม่มีคนจับนะฮะ ดูดิ โหเอาขึ้นเลยพี่เอาขึ้นเลย เอาเลย เอาพี่วัดพี่วัดมา โอ้ยรู้ได้ไงว่าเป็นไอ้ช่อนอ่ะ
ใช้เหยื่อที่มันกินเลยพี่
เหยื่ออะไร
อย่าสด
ปลาทูเหรอ
ไปปลาทูเลย ไม่ใช่เอาปลาทูเลยพี่
ปลาทูเลยเหรอ
ลองไหมพี่เฮ้ยพี่
ไม่เอา
เราลุ้นเนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้
เออไหน
ตัวกี่หมื่นพี่ตัวกี่หมื่น
เฮ้ยเจ้าของมาเนี่ยพูดเบาๆสิ
ตัว ตัว ตัวกี่หมื่นเนี่ย
อ้าวเฮ้ยใครไปเรียกเจ้าของเข้ามาวะเนี่ย
เอางั้นพี่เอาไปเลยพี่
ทำไมทิ้งกันอย่างนี้วะเดี๋ยวเอามาขึ้นมาดูก่อน โอ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เกินแน่พี่สองหมื่น
หายแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยสุดแม่ตัวเบลอเลยเชี่ย
พี่วัดพี่วัด เฮ้ย โอ้โหใหญ่เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตัวกำลังเลยมาเลย
โอ้ย เฮ้ย
ลากขึ้นมาเลย
โอ้ยเฮียสู้นะเนี่ย โอ้โหโห
โอ้ย โอ้ยตัวนี้พี่
ใหญ่
สองหมื่นเลยนะพี่
พี่วัด
ครับ
สองหมื่นเลยนะพี่
แม่แม่
ถือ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 
เดี๋ยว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 ก่อน
ได้ผมจับไว้ให้ครับ
เอานั่นนั่นดีแล้วดีแล้ว
พี่
ผมจับไว้ให้ได้ครับ
ดีแล้วดีแล้ว
แสดงว่าพี่พี่วัดตกได้
ใช่
ใช่ครับอ่าใช่ครับ
เอ้ยพี่วัดตกได้เอ้
แดกเฟ่
ย
พวกเราไม่
เราเราไม่เสียตังค์ครับพี่เราไม่เสียตังค์
อันนี้ แดกเฟ่ ไซส์อย่างนี้นี่ประมาณกี่เมตรฮะ
เอ่อตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณเมตรเมตรหนึ่งเมตรสามสิบเซนครับยังไม่ถึงเมตรสี่ครับเพราะว่า
ราคาราคาซื้อขายทั่วไปขายปลีกอะ
ก็ ดูที่ลายด้วยครับถ้าเกิดแบบเนี้ยคือเอ่อลายมันจะแดง
โอ้โห
มันแดงแดง
ว้าย
โอ้โห
ว้ายตีหน้าแตกเลย หุยแรงมาก
แรงแรงแรงมากอ่ะ แรงมันดีพี่แรงมันดี
ลวดลายนี่คือคืออย่างนี้นะนี่นี่นี่แถวเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือมันมีมีลายสีแดงอ่ะ
ใช่ครับยิ่งลายยิ่งยิ่งยิ่งแดงราคายิ่งแพงครับ
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ให้พี่ประเมินราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดครับ
ให้เขาถือสิ
ได้
ของ
เออ
ครับได้ครับได้
พี่ของพี่ของพี่เออ
ใช่
ครับได้ครับ
ของพี่ของพี่ของ
มาถือ
อ่าโอ้
พี่ของพี่
เองทำไมนะ
โหหนักนะเนี่ย
พี่ของพี่ของพี่
หนักไหมเนี่ยกิโลกิโลอุ้ยเกินเนี่ย
อ่า ยี่สิบน่าจะประมาณยี่สิบห้าแล้วครับ
เฮ้ย
ครับ
กินหมด
ไหนๆมันก็
อ่า
นะพี่กินหมดนะ
ขึ้นมาแล้ว
หมดไหมครับหมดไหม
กินหมด
ไม่แบ่งกันสิ
อ่า
แบ่งกัน
ถ้าตัวนี้หมดก็เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้แหละ
อ่ะโอเคตัวนี้เลย
อ่ะโอ้ยตกลงพี่วัดตกได้นะ
ได้ครับ
นะ
ใช่
โอเคครับอ่าโอ้
ตกลงพี่วัดตกได้นะ
แดกฟรีแดกฟรี
มือมือ
ฮะเราฟรี
ปลาเป็นปลาเป็นเป็นไอช่อนอเมซอน
มือไม้สั่นเลยนะ
มือไม้สั่นเลยเมื่อกี้อ่ะ
โอ้พี่วัด สุดยอด
เมื่อกี้หน้าผมสั่นเลยอ่ะ
โดนตบหน้าไปหน้า
เนี่ยโดนตบ
โอ้โห
แตกเลยอ่ะ
หน้าหน้าสั่นเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดอ้าวไป
อ่า
ไปเดี๋ยวตัวนี้
หนึ่งตัวแล้วช่อนอเมซอน
ไป
ลุย เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไร
ยกยกของกลางหน่อยพี่
ยกของกลาง ให้เจ้าของเขายกนี่ เราอย่ามาอย่าไปยุ่งกับ
ให้ให้
มา
เขา
มามา
ให้เจ้าของยกดิเออ
เออเจ้าของเขาทำนี่นี่มาแล้ว
เอาเลย โอ้โห
เอา
นี่เป็นเป็นนะฮะนี่ให้เห็นเลยว่าเป็นขนาดไหนเอาพี่ชุเอาหน้าลงไปอีกทีนึง
นี่เมื่อกี้ยังอยู่เลยนะเนี่ย
จะได้รู้ไงว่าปลาเป็นเอาเฮียอ้วนถึงเวลาโชว์ฝีมือแล้ว
เอา
วันนี้จะทำเมนูอะไร
วันนี้มีไอช่อนเมซอนลูกครึ่งหมกไอช่อนเมซอนนะฮะ
โอ้โหโอ้โห นี่เหมือนเป็น butcher เนื้อเลยนะโอ้โห
<laughs> ต้มยำ
มีชี้โอ้โหเดี๋ยว
อ่า
จัดการมันก่อนไหมเดี๋ยวมันดิ้นอีกนี่หน้าแตกอีกนะ
วิ่งวิ่งเลยพี่เมื่อกี้วิ่งเลยเนี่ยโอ้โหวิ่ง
เอานะ แล้ว
เอา
วิ่งวิ่งวิ่งเลย
จัดการ
เอาเลย โอ้โห
มันมองหน้าผมด้วยอ่ะ
เลี้ยงกูมาทำไมแล้วเกล็ดนี่ขอดไงเฮียอ้วนปกติผมเคยเคยไปทำคลิปเนี่ยปลาใหญ่กว่านี้
นี่ นี่เลยใช่ไหมครับ
อ๋อเขาจะใช้ด้ามค้อนเฉาะโอ้โหอย่างนี้ก็ออกง่ายอยู่นะ
โอ้ยออกง่ายพี่
ออกง่ายอยู่นะ
ครับ
ออกง่ายอยู่ออกง่ายอยู่
พี่วัดคราวหน้าเอาอีกไหม
เอ่อ
มันง่ายอยู่นะ
ก็เอ่อเดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อใหญ่ไม่ได้
เอาเสียงมันอ่อยๆนะพี่นะ
ยังอ่อยๆนะนี่ดูฮะหางกระดิกเลยหางกระดิกเลยติ๊ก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 เลยฮะ ที่บราซิลหรือว่าทางแถบอเมริกาใต้เนี่ยเขากินจริงๆนะแบบเนี้ย
ใช่ครับพี่
เขากินกันเป็นแบบว่าเหมือนปลาช่อนบ้านเราเลยนะ
เป็นปลาเศรษฐกิจเลยครับ
ใช่
ใช่
เขาจะแล่ตัวเนื้อเขาเลาะหนังแล้วแล่เนื้ออย่างเดียวเลย
เออเกล็ดหนามากนี่ ใหญ่พอๆกับนี่ลูกตาเราเลยนะเนี่ยดูดิ ปิดตาได้อะถอดเกล็ดอย่างเดียวนี่กูว่าต้องมีสามชั่วโมง <laughs> พี่วัดครั้งแรกเลยใช่ไหมที่กิน
ครับผม ครั้งแรกครับ
แล้วคิดว่ามันเนื้อเนื้อรสชาติเนื้อมันจะเป็นยังไงผมมาเคยกินตอนที่มันตายแล้วแล้วเข้าไป
เออ
frozen รสชาติผมว่ามันก็ยังสู้แบบเป็นๆไม่ได้อะ
เขาบอกว่าเนื้อมันค่อนข้างจะหยาบ
เหรอ
ใช่ครับแต่ไม่คาว
ไม่ข่าว
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
เอาละครับเราก็จะล้างมันละอ้าว
อือฮึ อ่า
โอ้ยพี่ดูรูปดูรูปเป็นแดง
อ่า
โอ้ยเลือดซิบอ่ะ
นี่นี่มันแดงมันไม่ใช่เลือดพี่มัน
ฮะ
สีสี
แดงสีมันพี่
สีเหรอ
สี
เออสีมันที่มันขึ้นตามตัวพี่
สีอยู่เฮ้ยมันยังเออเออ นี่คือเราจะเอากระเพาะมันออกก่อนใช่ไหม เฮ้ยอย่างนี้นี่มันมันขยายพันธุ์เองป่ะครับพี่วัดฮะ
เอ่อขยายพันธุ์เองครับแต่มันต้องอยู่ในบ่อที่แคบครับแบบนี้
ออกแคบกว่านี้อันนี้ใหญ่ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ตับไตไส้พุงเฮ้ยกระเพาะยาวเหมือนกันนะ
อืม
กระเพาะยาวนะอุ้ยตับก็ใหญ่
ยาว
arapaima ช่อนอเมซอน
สองหมื่น
อืม
สับไปแล้วหมื่นแรก
อันนี้วางยังกับหัวหมูไว้ว่า
เออ
เออกูไม่รู้จักมึงนะอย่าอย่าอย่า
ถ้าเกิดยังรอดก็เอาไปปล่อยบ่อได้นะ
พอมันโตมันงอกได้นะเอาเนื้อมาแล้วครับเนื้อ
โอ
ดู
้
โอ้โหแน่นมาก นี่เฉือนเข้าไปนี่ผมยังมีความรู้สึกว่ามันเหนียวเลยนะ
อืม
เหนียวไหมเฮียอ้วน
หนึบครับ
หนึบ
สัมผัสเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือไหมครับ ไม่อะ ปลาตายไงพี่ไปทำต้มยำ
โอ้โหน่าจะขายถึงห้าเดือนเขาก็จะกำไร
อย่าไปคิดกำไรสิคิดว่ามันตายไปแล้วเราก็แค่เอามาทำประโยชน์ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยกระดูกอ่อนเว้ย
อ่าฮะ
เฮ้ย
อันนี้ครับ
เนื้อก็มีหัวก็มีก้างก็
เรียบร้อย
นะฮะ
มีเครื่องในก็มีเอาไปทำแดกกัน
อืม
เอาโอ้โหเครื่องเพียบ นี่ไม่ได้ว่าทั้งตัวแล้วมีเนื้อแค่นี้นะ
ครับ
เพราะว่าเขาไปทำข้างหลังบ้านพี่อีกปลาก็เอาเครื่องปรุงก็เอาไปใช้ครัวเขาอีก
ยินดีครับวันนี้
เอาให้คุ้ม
เอาให้คุ้ม
นี่ อันนี้เราเตรียมมา
อืม
อ๋อใช่ครับนี่
อ่าทำอะไรก่อนเฮียอ้วน
หัวเมื่อกี้ที่เราเห็นนะใหญ่ๆนะครับเราไปทำแกงเหลือง
แกงเหลืองหัวปลาช่อนอเมซอน
หัว อ่าหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง
ไม่ลอง
อ่านะครับ
อ้าวหนึ่งเมนู
แล้วก็มีปลาช่อนอเมซอนลูกครึ่งอ่านี่คือน้ำพริก
ลูกครึ่งนี่เป็นเป็นอะไรอธิบายหน่อย
มันเป็นน้ำพริกเฉพาะของทางร้านนะครับ
อืม
ผสมระหว่างภาคกลางกับภาคใต้
ร้านเฮียอ้วนนะครับไม่ใช่ร้านกูนะครับร้านกูไม่มี
อ่า
ร้านเฮียอ้วนรามสอง
อ่าครับนี่ครับ
อ้าว
อีกหนึ่งเมนูคือขาดไม่ได้คือต้มยำปลาช่อนอเมซอน
อื
อ่า
ออันนี้ต้องเด็ดต้องเด็ด
ครับต้องเด็ดต้องเด็ด
อะไรฮะ
แล้วก็มีผัดเผ็ดปลาช่อนอเมซอน
โอ้โห
อีกหนึ่งอย่าง
โอ้แล้วก็มี
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเมนูมาใหม่หมกไอช่อนอเมซอน
อะไร โอ
วันนี้
้
จัดเต็ม
อืม
เออพี่วัดครับบ้านมีข้าวไหมฮะ
ครับ อ่าเดี๋ยวไปไปดูให้ครับอ่าเดี๋ยวไปดูให้ครับเดี๋ยวไปดูให้
เออดีนะนี่เดี๋ยวไปดูให้ ดีอ้าวเฮียอ้วนเอาก่อน
เอางั้นเริ่มนะ
เอากลับเลย
ลุย
ครั้งหน้านี่ต้องบอกว่ากะโห้ต้องมานะพี่
ยินดีครับ
นี่
ขอให้บอกอย่างเดียวว่ามาวันไหนผม
อ่า
เดี๋ยว
ได้ไม่อยู่ผมได้ไม่อยู่
เดี๋ยว
เสียงสั่นๆเสียง
สั่นๆเสียงสั่น
ทำไมทำไมเขาถอดใจแล้ววะ
สั่น
โดนแค่ตัวเดียวเองเนี่ยวันเนี้ย
อ่ะครับเลยครับ ใส่เครื่องเทศเยอะนะครับปาล์ม
อ้าวยกมือไหว้สิเครื่องเทศ
อ่าครับเฮ้ยนี่
ไม่ใช่เป็ดฮะ อันนั้นเป็ดเทศเอ้มุกคนแก่ก็อย่างนี้นะน้องๆ
อันนี้ รอมันเดือด
รอมันเดือดนะ
อ่าครับอ่ะเราก็มาทำอย่างอื่นต่อไปเลย
ต้องสี่สิบขึ้นนะฮะถึงจะรู้มุกอย่างเงี้ยสี่สิบขึ้น
รอเดือดก่อนนะครับ
มีลายเนื้อนะฮะเป็นชั้นๆเลยเนี่ยดู ดูอย่างนี้ชัดเลย
มาครับครับ
อนาคตเนี่ยพี่วัดจะเลี้ยงปลาประเภทอื่นไหมฮะ
ก็ต้องดูครับว่ามันปลาชนิดไหนที่มันสามารถเป็นปลาที่เป็นเศรษฐกิจ
กินมาแล้ว
ถามว่าเลี้ยงยากไหมปลาช่อนอเมซอน
ครับ จริงๆแล้วไม่ยากครับไม่ยากเพราะว่า
แต่ต้นทุนสูงนะ
เนี่ย
ตอนพี่ซื้อมาพี่ซื้อตัวเท่าไหร่
สี่พันห้าครับ
โอ้สี่พันห้า
ครับสามสิบเซนครับ
สามสิบเซนก็ไม้บรรทัดหนึ่ง
ใช่ครับ
โหนั่นสี่พันห้าแล้ว
ใช่ครับ
แล้วถามว่าถ้าสมมติมันสักสองเมตรอย่างเงี้ยขายได้ตัวเท่าไหร่
ก็ คือมันต้องแต่หลักหมื่นยันหลักแสนก็มีหลักแสนก็มี
หลักแสนก็มี
ตัวสวยๆพี่เผื่อเขาไปประกวดเป็น้แชมป์เงี้ยทำไงพี่
ใช่ครับ โอ
โอ้มีประกวดด้วยเหรอฮะ
จริงๆแล้วตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ที่หนึ่งแต่คงไม่ได้แล้ว
อ่ะ เฮ้ยยุ้ยกลับดีกว่า
อ่าจริงๆ
รู้สึกรู้เฮ้ย
แม่พี่อ้วนรู้สึก
ผมอะ
รู้สึก
ผิดอะไรบ้างเปล่าวะ
กลับดีกว่า
เฮ้ย พี่เขาพูดซะขนาดนี้นี่อะไรฮะเนี่ยนี่อะไร
น้ำพริกแกงเหลืองครับอ่า
บิ๊กแกงเหลืองอ้าวละลายน้ำแล้ว
อะไรนะไปครับ
นี่ใส่หัวไปแล้ว
อ่าใช่ครับ
ใส่หัวแล้วแล้วก็เหลืออะไรฮะ
เล็กน้อย รอ รอให้มันเดือดก่อนครับเดี๋ยวค่อยปรุงรส
เดี๋ยวปรุงรส
อ่า
มาลูกครึ่งโอ้ลูกครึ่ง
เร่งไหมเร่ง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 ไหม
เร่งได้ไหมเร่งไหม
นี่
ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสเลยดีกว่า
อะไรนะ
มันจะได้ซึมเข้าเนื้อไป
ปรุงอะไรมั่งปรุงอะไรมั่ง
อ่านี่ครับน้ำปลาครับ
ปลาครับ
เฮ้ยอย่าเค็มมากเลยเฮ้ย
นะครับนะครับเอาเอาครับ
ไอ้อ้วน ใจเย็น
นะครับได้ครับมันเยอะครับ
ช่อนอเมซอนนะ เสียของนะพลาดไปนะเค็มเสียของนะแก้ยากนะ อืมปรุงแบบร้านเฮียอ้วนนะแบบรสจัดเลยนะ
เออ
อ่า
สไตล์แบบ
อย่าอย่าให้อายฝั่งนครปฐมนะเขารอกินอยู่นะ
เออ
อย่าให้อายนะ
ไม่จะมีปลาอย่างนี้อีกเหรอ ต้มยำเนี่ยเดือดแล้วเดือดอีกนะ
อันนี้เดือดเดือดนะครับเดือดแล้ว
เดือดแล้วเดือดแล้ว
โอ้โห
เออนั่นหายแล้วร้อน
อุ้ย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 
อุ้ย
ด้วย
เย็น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 
ร้อนชิบหายเลย มันเป็น acting ครับ
โอ้โหเนื้อนี่ยังกับปลาช่อน ฮะคล้ายไหม
น่าจะนิ่มนะผมว่านะเพราะว่า
อืมเนี่ยจะนุ่มดูจากดูจากหลุดเมื่อกี้เนี่ย
ดูจาก
อ่ะปิดเลยพี่โจ
ใช้ตะหลิวเขี่ยแล้วมันหลุดอะ
มา
ปลาช่อนอเมซอนลูกครึ่งนะครับ เอาลองก่อนเลยเอาเฮียอ้วนลองก่อนเลยเอาเอาให้เจ้าของก่อนดีกว่า
อ่
อ่า
อ่าพี่วัดเปิดเปิดเลยฮะ
า
ได้ครับอ่ะมามามา
เลยเลยเลยชนชนชนพี่ฮะ
อ่ะมามามา
เป็นประธานหน่อย
เย้
มามา
โอ้โห
เป็นประธานเปิด
เอา
เอาเลยครับ
งานหน่อย
ลองก่อนเลยพี่
ผมขอ
เอาเลยฮะ
อืม
ลองชิมแล้วกันนะครับ
อ่า
เออต้องลองเนื้อเอาเนื้อชิ้นใหญ่ๆดิพี่
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วครับ
เหรอ
ไม่กล้ากินหรือว่าไงพี่
โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้กูแบบอะไรเขาเรียกอะไรกูกินแชมป์เลยนะ
ล่อแชมป์เลยนะฮะตัวนี้
เนื้อผมผมว่าผมว่าเหมือนปลากดคัง
นิ่มแข็ง
จริง
อืมมันจะ
อ่านี่หนึ่งเหมือนปลากดนะ
ถ้าปรากฏมันก็จะมีไขมันหน่อย
ๆใช่เป็นเต้น
เนิบเนิบ นี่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 ผมได้หนังด้วย หนังมันนี่ แล้วก็
ๆก็
เนื้อมัน
อยากจะเอาขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่ง
โอ้โหไปเลยไปเลยไปเลย
อืม
เป็นไง
เนื้อมันนุ่มๆนะไม่ไม่ได้หนึบไม่ได้เหนียว
เดี๋ยวผมลองบ้างพี่
คล้ายๆปลากด แต่ว่าปลากดเนี่ยผมว่ามันมันจะเยอะกว่านี้
อ่า ใช่
อันนี้จะมันน้อยกว่า
เนื้อละเอียดกว่า
เนื้อละเอียดกว่า
อันนี้นิ่ม
เนื้อละเอียด
นิ่มนิ่มนิ่มนุ่มนุ่มเรียกว่านุ่มดีกว่า
เนื้อ
อ่ะแดกเป็นโต๊ะจีนเลยแล้วกัน <laughs> เอาเลยฮะเอา
เว้ยเลย
อ้าว
พี่วัด
ครับผม
เชิญเปิดงานตามพิธีก็มีห่อหมก
ได้ครับ
ไอช่อน
ไอช่อนอเมซอน
อ่าไอช่อนเมซอน
ไอช่อนแชมป์
อ๋อ
ย้ำอีกแล้ว
ย้ำอีกแล้ว
ย้ำทำไมเนี่ย
รู้สึกผิดไงก็ไม่รู้
เอาผิดยังไงเราก็แดก
ครับนะ อ่าไปครับ
เอาเลยเชิญพี่เชิญเชิญ
เอางั้น
เอาเลย
แดกกันแล้ว
นี่ผมก็อยากลองอันนี้เหมือนกันเมื่อกี้
ใช่พี่
เออ
ลองไอช่อนลูกครึ่งมาแล้วโอ้โหดูดิ
โอ้ยผมลอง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 หมกก่อนแล้วกัน
โอ้โห
นี่เอาเลยฮะลองเลย
เดี๋ยวลองแดกนี่หน่อยนะ
นี่มันต้อง
โอ้โหน้ำปลาหอม
อืมนี่นี่นี่ โอ้ดูฮะ
ลองบอกกูไม่รู้จะไปทางไหนก่อนเลยทุกคนตักกันหมดเลย
อืม
เอาแล้วแดกแล้วไม่สนแล้ว
อืม
อืม
อืม เป็นไงเนื้อเป็นไง เนื้อเหมือนปลาอะไร
เนื้อเหรอ
เออ ทำไมคิดนานวะ
เดี๋ยวกำลังกำลังจะเปรียบเทียบอะไรดิ
เออ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนที่พี่ทำทุกอย่าง
มันมันมันไม่เหมือนเนื้อปลาน้ำจืดทั่วๆไปอ่ะอย่างนี้เนี่ยเออ
ไม่เหมือนเลยอ่ะ บอกให้เลยไม่เหมือนเลย
ปลาเล็กก็ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
อืม
ความนิ่มมันไม่เหมือนกันอ่ะ
จะปลาชะโดไม่ใช่
อืม
จะโดผมว่ารสชาติมันจืดกว่านี้
จืดมากกระโด
จืดแล้วเนื้อมันแข็งกว่านี้
อืม
นี่ผมว่าออกออกไป
อืม แต่
ไม่เหมือน
ทางเหมือน
ถ้าเกิดไซส์นี้ผมว่าแบบเหมือนกับได้เนื้อไอ้ช่อนตัวใหญ่ๆมันมัน ไล่ๆกันเลย
ชอบตรงที่ว่าไม่มีก้างให้กวนใหญ่
เออเนื้อไม่มีก้างที่อยู่
อืม
ที่แทรกอยู่อะไม่มี
ที่แทรก
ไม่มี
เลยอืม
อยู่กับเนื้อนะพี่นะอืม
ไม่มีเลย
มันมีแค่ตรงตรงช่วงท้องกับลายท้องหน่อยเดียวเอง
อืม
ที่ตรงตรงชายโครงแค่นั้น
อร่อยอ่ะถือว่าอร่อย
อืม
อร่อย นี่
มึน
ต้องอย่างนี้เนี่ยเนี่ยขาวๆอย่างนี้นะฮะ
อืม
นี่ฮะ ขาวๆเลยเราจะได้
นะพี่นะ
เครื่อง
พี่กินนู้นยัง
และเครื่องแกงอร่อยด้วย
กินกินกินแกงยัง
เอาผมผมเล่นแล้ว
นะกินเนื้อยัง
อ๋อยังเลยโอ้โห
เออ
นี่
แต่ผมชอบตรงส่วนที่มันมันช่วงที่มันมีหนังอ่ะเฮ้ยตรงช่วงที่มัน
ตรงช่วงคอมันนะ
ที่เราเอาเกล็ดออกอ่ะ
อืม
มันจะมีความหนึบ หนึบหนึบนิดนิด
คล้ายๆปลากดคัง
อืมหนังมันอ่ะ
ใช่คล้าย
แต่ผมว่าปลาคังเหนียวกว่า
เหนียวกว่า นี่ผมว่ามันเหมือนปลาม้าไซส์ใหญ่ๆอ่ะ
ผมผมว่าปลา ปลาปลาคังเหนียวกว่า
นะ เนื้อมันคล้ายปลาม้าไซส์ใหญ่ๆ
วันนี้นะครับเราได้ประสบการณ์การแดกกันแบบสุดๆไปเลยกับปลาช่อนอเมซอนเป็นๆแม่งจะเป็นวันนี้ต้องแดกในน้ำแล้ว ก็ขอบคุณพี่วัดครับ
ครับครับครับผม
เจ้าของบ่อนะฮะที่ทำให้พวกเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
ครับ ครับ
นะครับแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาร่วมคลิปในวันนี้ต้องบอกว่า
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
สุดยอดมาก คราวหน้านะ
จับมือ
ติดใจแล้วดิ ติดใจแล้วเว้ย
ลงเลยนะแต่มีข้อแม้หม่อมต้องลงด้วยนะครับลงน้ำด้วยนะครับ
เออ ลงมาทำไมครับ
อุ้มกะโห้ครับ
ผมเหรอ
ใช่ครับ
เอ้า
อุ้มกะโห้เลยครับ
ตกไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องตกครับอุ้มขึ้นมาเลยครับ
ผมลงได้นะครับหาทางขึ้นให้ด้วย เอาวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย
ยินดีครับ ครับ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 สวัสดีครับ
ครับ
เอาแดกต่อสิ
แดกต่อ
นี่รออะไรล่ะ โอ้ยเฮียหนักว่ะจุหนักว่ะ
ดึงรวดล็อกเลย
เฮ้ยเฮ้ยทางไหนเฮ้ยกล้องข้างนู้นนี่จุข้างนู้นโอ้โห
ข้างนี้
ไป เอาอันเร็วอันเร็วไอ้เฮียหนักเร็ว
ครับพี่พร้อมนะครับหนึ่งสองสามขออีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
โอ้ยมันจะดีทำไมเนี่ย
แข็งแรงนี่มันแข็งแรง
เกือบโดนเมื่อกี้
แรง
โอ้ยเจ็บมือเลย
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก